สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับนายโพธินะครับ นายโพธิตื่นเช้ามากนะครับ ดูบรรยากาศ ข้างหน้าเป็นในนะครับ ฝนตก ก็ไม่เป็นอุปสรรคนะครับ กับพระอาจารย์นะครับ ก็เป็น วิถีชีวิตของชาวกกอกนะครับ เช้าๆดูอยู่ข้างหลังนะครับ นี่ซอรี่นะครับ มาแล้ว โอ้ได้โฮมคนละอันเลยวะ
เฮ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับติดว่า
ติด
ลองหรือยังเมื่อเช้า
เมื่อเช้ายังไม่ลอง แต่เมื่อคืนลอง น่าจะติดอยู่หรอก
เดี๋ยวรอเข็นรอเข็น
ไม่ได้เขียนหรอก
<laughs> กินวอร์มแล้ว
มันแจ้งเตือนแล้ว มันจะเกษียณอายุ
ใครโชว์แล้วป่ะ
บอ แล้วที่เขาล้านนะ ใช่ไหม นี่ครับบรรยากาศเช้าๆนะครับทีมงานพี่หลวงมาตักบาตรเนาะ พี่หลวงทนายแคทนะครับ สวัสดีครับ นี่ครับช่างพง
เกียดใส่ถอดไม่ได้ถอดยาก
นะครับ
จริงๆอ่ะ
สวัสดีครับ
พระท่านบอกนะว่าเราทำเกินนะ
จ่าเอ็มมา
พระท่านสอนแล้วว่าใน อันนั้นบอกวิธีการให้ถอดรองเท้าใส่
ดีพี่
สวัสดีครับ
บาตรจ่าเอ็มสวัสดีค่ะจ่าเอ็ม
สวัสดีครับ
เราทำเกินจริงๆอ่ะไม่มีใน
นี่ครับทีมงานพี่หลวง
ไม่เป็นไรเข้าเมืองตาหลิวหลิวไปตามตา
เข้าเมืองตาหลิว
ทำดีทำงามก็เราก็ได้กุศล
ค่ะ
นะครับ พี่หลวงมาไกลขออุทิศ กุศลผลทานในการนี้ทั้งหมดนะครับให้กับ ไปยังไปถึงส่งไปถึงยัง เจสีหัวฟูนะครับ พี่ FC ที่น่ารักในช่องพี่หลวงมาไกลทุกคนทุกท่านนะครับตลอดจนสรรพสัตว์ทั้งหลายนะครับขอได้รับ ผลบุญผลทานในทานนี้นะครับท่านใดเป็นทุกข์ก็ขอให้พ้นทุกข์ท่านใดมีสุขก็ให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ รักษาตนพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นทั้งปวงด้วยเถิดนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความสุขมีความเจริญความเจริญความเจริญครับสาธุสาธุสาธุ ตอนนี้เราก็รอพ่อแม่ครูอาจารย์นะครับรับ ให้ศีลให้พรอยู่กับ กลุ่มคณะ
วันนี้จะได้บุญเยอะนะเพราะว่ากลางสายฝนซะด้วยนะฮะ นะครับ ใส่บาตรกลางสายฝนนะครับ
นิมนต์ขอรับ
ภาพดีจะเอามุมนี้หน่อย
ยืนก็ได้ยืน
เอามุมนี้เห็น นี่ครับก็ เป็นหลวงมาไกลครับทำกับ ทนายแคทนะครับที่
ครับ
ใส่บาตรแต่เช้าเลยนะครับใส่บาตรแต่เช้าเลยนะครับนี่นะครับ ใส่บาตรแต่เช้าเลยนะครับ
เราให้พรเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำมายุทธกายจะ เราจะทำให้ครูอาจารย์ที่ กิน
พี่ร้องที่เหลือเอาเก็บไว้ทำไมกันล่ะ
อ้าวเก็บไว้ทำไมอ้าว ขอโอกาส เอ้าเอ็กซ์ละนะ เอา นะ ตั้งจิตตั้งใจครูอาจารย์ให้ศีลให้พร สาธุสาธุสาธุ มา นอนนี้กลับไปด้วย
ครับเดี๋ยวยก
<laughs> เรียบร้อยนะครับ สำหรับทีมงานพี่หลวงนะครับ
เอามายังได้ทำไมจะเอาไปไม่ได้
แต่เช้า
อุ่นใจ นะครับ
ได้รับน้ำมนต์ด้วย
<laughs>
หลงนี่สบายจริงเลย เท้าไม่เปื้อนเลยอ่ะ โอ้ ยืนรออย่างเดียวเลยเหรอหลองฮะหลอง
ดูบรรยากาศ
ยืนรออย่างเดียวเลยใช่ไหม
เช้านะครับนี่ด้านหลังนะครับ
เอ้าเหรอสวยเอาผู้หญิงเหรอโอ้ขอโทษลองขอโทษลองขอโทษ
หลังองค์ปู่ปริจิตร ฝนตกทั้งคืนนะเมื่อคืน เราดูน้ำในห้วยนะครับ สูงขนาดไหนละ นี่นะครับ น้ำด้านล่าง ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นทุ่งนานะครับเขียวขจีแล้วครับ บรรยากาศดีนะครับ เราไปดูตรงสะพานนะครับเมื่อกี้ก็ทีมงานพี่หลวงนะครับ มีทนายแคท พี่หลวงพี่ดาบมาไกล ป้าอ้วนแล้วก็อิสระ อารมณ์ศิลป์นะครับมาตักบาตรเช้าๆที่หน้าองค์ปู่ปาริจิตนะครับ นี่เมฆหมอกนะครับ สวยงามนะครับบรรยากาศเช้าๆนี่เป็น ภาพที่ หาดูได้ยากนะครับ หาดูได้ยากก็เก็บ บรรยากาศมาให้ PFC ได้ดูกันนะครับ อันนี้เป็นทุ่งนานะครับ แล้วก็น้ำนะครับข้างล่าง โอเคเนาะประมาณนี้นะครับบรรยากาศล่าสุด ฝนตกค้างคืนนะครับอัปเดตล่าสุดที่บ้านกกอกนะครับ นี่ปลาคำใสนะครับมาแล้วปลาคำใส พาดูมุมหลังองค์ปู่นะครับ มุมหลังปู่ปาริจิต โอเคเนาะบรรยากาศประมาณนี้นะครับเอาเดี๋ยวครับ
ครับ
ปลาคำใสนะครับ
โทรศัพท์พ่อฟื้นหาย
เห็นไหม ไม่เห็นเลยเหรอ
ก็รู้ว่าเอาวางไว้ในตู้แล้วก็ ดูในคลิปนะ
ตู้ไหน <coughs>
ตู้เพลงนะ ตู้ ที่มาฟ้อนกับเขานะเห็นแมวแม่โจ้หยิบให้ ยายโจ้ ที่ละนะ ก็เลย ว่าจะถามเขาวันนี้ล่ะ
อ๋อ
เพราะว่าเขาเป็นคนถือตู้เพลงไปจ้ะ
ถือตู้เพลง อ๋อ
วางไว้ในตู้เพลงนั่นแหละแล้วก็
ครับก็เดี๋ยวลองถามดูเนาะ
จ้ะ
เนี่ยครับผม
เห็นเปิดในคลิปดูว่านึกได้ว่า โทรศัพท์นะมาฟ้อนแล้วก็ถือมาแล้วก็ วางไว้ตรงตู้เพลงของป้าคำใสนั่นแหละ ทีนี้ป้าคำใสก็ออกไปแล้วก็ เปิดในคลิป วิดีโอก็เห็น ไอ้แม่โจ้น่ะจับให้ยายโจ้ แล้วก็ลากไปฟ้อนตรงนั้นอีกนะป้าคำใสก็เลยลืม
ครับ
ก็เลยนึกได้ว่าเดี๋ยวจะลองถามดูนะคะ
เดี๋ยวคงถามเนาะ ครับครับผม ก็โทรศัพท์ว่าฟื้นนะครับหายังไม่เจอเนาะเดี๋ยวถามย่าของโจดูนะครับ บรรยากาศล่าสุดที่บ้านกกอกนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ ประมาณนี้นะครับ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ